อ่านะครับพบกับรายการ GTC Minecraft นะครับผม รู้สึกจะเสร็จแล้วนะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย เมื่อกี้ที่คลิปที่แล้วมันใกล้จบแล้วก็ตัดไปเลย ก็ไม่เป็นไรนะ คลิปเราไม่ได้เน้นตอนจบเท่าไหร่
SimuCraft Building Constructor activated.
คลิปเราเน้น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 เนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยของเกม แต่ละเกมไม่ใช่แค่ Minecraft นะครับ เฮ้ย กูจะทุบเสียอะไรวะเนี่ย
SimuCraft Building Constructor activated.
จะให้มันสร้างตรงนี้ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไอ้คนสร้างมันอยู่ไหนวะ ไอเนี่ย ชอบมันเอาเอาจ็อกกี้หรือกับจ็อกกี้อะไรไม่รู้
Good day to you.
ไว้ตกใจหมดเลย <laughs> เสียงน่ากลัวมาก โคเลอร์เฮาส์บ้านหินเหรอ ขนแกะสามชุด เอ้ย อะไร กระจกสาม ขนแกะห้า รั้วหนึ่งเนาะ อ่า รั้ว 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 รั้วหนึ่ง กระจก กระจกห้า เอ้ย ขนแกะ ขนแกะสามไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เนาะ ขนแกะสาม กระจกห้า ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวดูสิ อ๋อ ขนแกะห้า อืม อ๋อ มาแล้ววะ โอเค แล้วก็รอให้มันสร้างเสร็จ เรามาดูกันว่านี่คือร้านอะไร อืม มันไม่มีคนรับทำงาน นี่ มันจะมีคนทำงานด้วยนะ เกมนี้ เป็นอาชีพเป็นเมืองเลย แต่มีแค่คนเดียว แล้วก็ต้องสร้างบ้านก่อน จะมีคน มองไปไหนแม่งก็มีแต่หิมะ ถึงบอกไงครับว่าในคลิปที่เราสอนเอามอด เอ็น พี ซี หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ ต้องเจอหิมะมาก เอ๊ะ เมื่อกี้มันบั๊กเหรอ โอ้ เฮ้ย วับเอา จะหล่นไปเล่นจักหน่อย โอ้ เห็นเลย ทำอะไรดีวะ เรา นะครับ เราก็รอให้มันสร้างเสร็จ วิ มึงเพิ่งโผล่มา แล้วมึงจะทำอะไร โอ้ ให้มันสร้างฟาร์มดีกว่าเนาะ ฟาร์ม ฟาร์ม เอา pig farm ดีกว่า ฟาร์มหมู นี่
Sim U Craft Building Constructor activated.
มานี่ มานี่ ให้มันสร้างฟาร์มดีกว่า chicken farm กูหา pig farm อยู่ นี่ไง pig farm ใช้รั้วหนึ่งชุดก็เท่านั้น นะครับผม อ่ะ ก็ให้มันสร้างไป อุ้ย โอ้โทษทีไปต่อย แต่ไอ้พวกนี้ต่อยก็ไม่ตายหรอกนะ แล้วมันก็ไม่โกรธเราด้วย <laughs> ไม่โกรธไม่เกลียดเราเลยไอ้พวกนี้คือว่า โอ้ มีหน้ามันลอยแปลกๆ <laughs> เทพอ ก็ไม่เป็นไรนะ เห็นบ้านลอยฟ้า มันเป็นรู้สึกถ้าจำได้นะผมเคยเล่นมอดนี้อยู่ อันนี้มันต้องสร้างโรงเก็บเนื้อให้คนเป็นอาชีพเก็บเนื้อหมู แล้วก็เอามาส่งที่ร้านค้าหลังนี้ เราเราหิว เราอยากเล่นเนื้อหมู เรามาที่นี่ขโมยแม่งเลย เอาไม่ใช่ขโมยครับ แล้วก็ต้องแลกเปลี่ยนอะไรกับสิ่งของเนื้อหมูของมันนะครับ เนื้อไก่อะไรก็ได้ที่เรามีแลกเปลี่ยนกับมัน อันนี้เพื่อความสมดุลนะ หรือขโมยไปได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ไม่โกรธเราเหมือนกันนะ แต่ขอให้เราสร้างฟาร์มไว้ก่อนนะ ฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ก็ได้นะ แต่ผมชอบฟาร์มฟาร์มหมู ฟาร์มหมูมันดีกว่า โอ้ บ้านหลังใหญ่ดีนะเนี่ย แต่แม่งเน้นที่ขนแกรบอะไรหน่อย ก็มอดหนึ่งจะไม่เกินสองคลิปหรอกนะ ก็ผมจะไม่ว่าว่าจะสอนว่าจะเอามอดนั่นนะ มอดอะไรวะ ไอ้มอดเฟอร์นิเจอร์นะครับผม แต่ก็โหลดไม่ได้นะ อืม ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็สร้างไปนะ สมมติที่คนรู้ภาษาอังกฤษก็อาจจะรู้หน่อยอะไรก็ได้นะ อันนี้ผมที่ผมรู้เพราะผมไปดูมาก่อนแล้ว ไม่ใช่ดูมาก่อนสิ ผมเล่นมาก่อนแล้ว ไอ้ ไอ้มอดเนี่ย เล่นมาตั้งนานแล้วด้วย ก็ว่าว่าไหนๆก็สอนมอด Minecraft แล้วก็เอามอดนี้มาเลยดีกว่านะ ก็เอาเลยในในก็เพราะว่ามอดเฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ไม่ได้นะ ก็ขอจบมอดซิมยูคราฟเท่านี้นะครับ ผมก็โชคดี โชคดีมีชัยนะ โอ้ เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ย ทำ <laughs> ช่วยกันทำสองคนนะ ก็ไม่มีอะไร ก็เล่นไปเล่นไป ขอแนะนำ แล้วเออ ก่อนจะจากกัน โอ้ย ไม่ ไม่ได้จากหรอก <laughs> อ่า ดีๆแล้วตอนนี้คือ ถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับเกมอะไรก็บอกมาได้นะ มอด Minecraft อะไรอย่างเงี้ย อยากให้รีวิวมอดอะไรก็บอกมา นะครับผมก็จะไป หาข้อมูลมาให้นะ อันนี้ไอ้ mod ฟอสซิลนี่ผมไม่ได้เตรียมมานะ คือ โหลดได้ถ่ายเลย <laughs> ก็อย่างเงี้ย <laughs> แต่คราวนี้ถ้าคุณให้ข้อมูลมาผมก็จะถ่ายเลยแล้วก็โชคดีนะครับผม บ๊ายบี โชคดีในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามคลิป จี ที ซี หรือ Gamer ที วี Channel นะครับผม บ๊ายบี